ห้างทองแม่ไพจิตรเจ็ด สาขาตลาดนิยม จำหน่ายทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กรอบพระ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทองหุ้ม สร้อยเงิน รับบัตรอีออน และบัตรเครดิตทุกชนิด ด้วยความไว้วางใจกว่า สิบ สาขาภายใต้แบรนด์ห้างเพชรทองแม่ไพจิตรและร้านค้าในเครือแม่ไพจิตรกรุ๊ปทองดีน้ำหนักเต็มทองแท้จากเยาวราช สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สี่ สอง สอง แปด หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า สอง รับรองไม่ผิดหวังครับท่าน